ตอนนี้อยู่กับยาย
แชลม
ยายายายอะไรครับยายแฉลมเนาะ
จ้ะ
ยายยายแฉลมคนคนกันไหนครับ
คนก็นี่
เกิดกันนี่เลยเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย
เกิดมาค่ะ
ลูก เกิดมาค่า
จ้ะ
พ่อแม่เกิดคนมาค่าเนี่ย
พ่อแม่พ่อแม่แม่อยู่เมือง ที่นี่พ่อพ่ออยู่มะค่า
แม่อยู่ไหม อ๋อก็เกิดกันนี่
เกิดก็นี่
เกิดได้ยายมีเรียนหนังสือกันไหนครับ
เรียนหนังสือโรงเรียนมะค่า
มาค่ายแสดงว่าเกิดพศอะไรครับยาย
พศแปดสาม
สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม
สองพันสี่ร้อย
แปดสิบสาม
อืม
สี่ร้อยแปดสิบสาม
โอ้ตั้งแต่นานนะเนาะตั้งแต่สงครามโลกรุนมันเนาะ
อืม แปดสิบเหมือนเดิมนะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
แปดสิบปีแล้วครับ
แปดแปดแปดสิบอะไรครับยาย
อาจารย์
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
เขาทำแปดสิบเอ็ดแล้ว
ยายนามกุลอะไรนะ
จงจิตกลางครับ
เอ้านามกุลเหมือนเธอเลยเนี่ย
เอ้าก็แม่ผมเนาะ นู่นปู่เดี๋ยวดังหัวเราะอยู่เลย
ปูดีครับ
นั่นแหละ
ปูชื่ออะไร
ดีดี
ที่ดี
ปูดี เออโอเค
อืม
ทองดีทองดี
อาจารย์ไม่เคยมาหรอกแต่ว่าอาจารย์ประจักษ์เคยมาอยู่
เนี่ย
อืมอาจารย์ประจักษ์แกฝ่ายปกครองแกมาเลย
รู้
แต่ก่อนก็เรียนหนังสือวัดข่าอยู่ก็วัด
อืม
เรียนวัด
แชลมจงจิตกลาง เอ่อ
นามสกุลของยายนี่ถุงกลางเนี่ย ของพ่อ
อ๋อ
เนี่ยมาได้ผัวก็เลยมาเอาของผัว
อืม
ครับ มีลูกเจ้าคนครับ
ลูกหกคน
เอ้ยคนไทยรูปเนี่ย คนที่เท่าไหร่
คนกลาง
ที่สามน่ะ
กลางคนกลาง
เดี๋ยว เดิม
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 เดิมเหลียวหลวย
สวยสี่คนที่สี่
เดิมเดียวรวย
นะ
ไอ้นี่ชื่ออะไร
ดวน
ดวน <laughs> มีแต่เดเด็กเนาะ
อืม
มี
เอาแต่ตัวพ่อเนาะ
อืม
อ่าเจ้าพ่อ
ตัวดีเนาะ
แต่ตัวพ่อ
แต่นี่
เนาะ
ลูกหลานคนไหนดูแลอยู่ คนนี้เนี่ยตอนนี้ที่ดูแลไม่ใหญ่
ไม่ไหวเนี่ย
นี่หลวย
จ้าเหมือนกันนี่แหละ
พี่สาว
อยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ยลูกพวกคนอยู่ด้วยกันเนี่ยหลังนี่เนี่ย
นั่นเนี่ย คนสองคนไปอยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่เหลือสี่คน
เนี่ยอยู่นี่สี่คน
เนี่ยลูกหลานมีมีหลานหลายคนไหมครับ
มีหลาน
หลาน
เจ็ด
อ๋อจักลูกใครจักลูกใครจัง
เพราะเดียว ไอ้เดียวไอ้เดียวสองก็เติมสามเป็นห้า
เนี่ย เนี่ย
มันเดือนอีกสาม
จำได้เลย
หกหกเจ็ดแปดคนแปดแปด
แต่ก็แสดงว่า แสดงว่ามันไม่ลืมไม่
ยังยังไม่ลืม
ยังไม่ลืมนะ
สมองยังดีเนาะไม่เลอะไม่เลือน
ยังยัง แต่ว่า
ยังไม่ลืมนะ
ตาไม่ดี ตาไม่ดี
ตาไม่ดี
อ๋อ กินข้าวได้ นอนรับ
เขากินได้นอนรับอยู่
พอเดินเหินได้ไหม
เดินก็เดินได้
ลุก เนี่ย
ค่อยไปเลย
อ่า ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ต้องกระตอนเนาะเดินได้อยู่เนาะ
ต้องกระจอด
โอเค
ยังไม่ทันกระจอดไป
ยังไม่กระตอดนะดิ นี่ออกปากเองนะ ยังไม่กระตอดเลยเนี่ยยังสู้อีกนะ
เดี๋ยวได้กินข้าวก็อะไรได้ครับเดี๋ยวกินได้ทั่วไป
ว่าอะไรได้ว่าอะไร
เนี่ย ฟันก็ฟันก็ยังดีแข็งแรงอยู่เนาะยายเนาะ
ฟันก็โอ้ยมันก็ไปแล้ว
ครับวันนี้ก็มา
เกือบครบสามสิบสองนะอาจารย์
เนี่ย
ฟันน่ะไม่เคยหักเลยนะ
สามที่สองเนี่ย เนี่ย
ใช่
กินทำอะไรฟันถึงดีเคี่ยวหมากเนี่ย
เอาหมอมันเกี่ยว
อืม อืม
ก็กินนี่แหละ
แกมีสูตรแกแน่น่ะ มีสูตร
เนี่ย
บอกสูตรอาจารย์ว่า
บอกไอ้
ทำยังไงฟันมันจะอยู่
บอกสูตรเนี่ย
นี่เด้อเขียวเขียวแจ้งเนี่ย
กินอะไร ฮะ
เขียวแจ้ง
ต้นแจง
ใบแจ้งมัน
อ่าเราหันไปส่องดูต้นแจง
อืมอืม ดูต้นแจงนะครับ
ต้นแจงเข้าไปทำอะไรครับยาย
ยา
มันเป็นยาเนี่ย
อืมเขียวใบมันทั่ว
โอ้เนี่ย
นั่น
เขียวมันขมทิ้งขมทิ้ง
นั่นนั่น ไม่เหรอ
เออ ที่ที่แจงที่เขาไอ้ดักไอ้นกอันนี้ตอนกไอ้
นี่นะ
อืม นั่นแหละ
แจ้ง
โอเคครับ
นี่นะบ้านยายมี
อ๋อโอเคครับวันนี้ก็มารู้จักคุณยาย ยายมีข้อคิดในการรักษาตัวยังไงให้แข็งแรงสมบูรณ์ สมองยังจำได้ดี
อืม
โอ้ยังจำได้ดีมันพูดมาเนี่ยไม่ไม่เลอะไม่เลือนเลยนั่นน่ะจำได้ทุกอย่างลูกหลานกี่คนจำได้ไหม
มองจำได้ จำได้
มีวิธีการดูแลสุขภาพยังไง
ก็กินข้าวก็นอน
เรานอน
กินนอนอาจารย์กินนอน แน่นอน
เดิน
กินข้าวก็นอนกินอิ่มไปไหนเข้าห้องน้ำก็ไปได้อยู่
อ่า
โอเคครับ
ถอยไปไป
พักผ่อนไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย เพราะว่าทำงานหนักไม่ได้แล้ว
อ๋อ
นอนนะนอน
ลูกลูกเต้าก็เลี้ยงเลี้ยงดีมีสุขเนาะ
อืม
นั่นแหละ
ไม่ให้ลำบากอะไรเนาะ
ลำบากดอก
ท่าน
หายกิน
โอเค ก็ถือว่าลูกน่ารักทุกคน
ดีทุกคนลูกน่ะ
ดีทุกคนนะเอ๊ะคนนี้คนนี้ดีไหมคนถือกล่อง
ดี
ดีเนี่ย
ดี
ดียังไงครับ
ฮะ
ดียังไง บอกคนดีบอกความดีไม่ถูก
ดียังไงอ้าวก็ดีก็บอกไงดีใช่ไอ้ก็ใช้ได้
อ๋อครับ
อืม
ใช่ไปไหนก็ไปได้ใช่ไปหาฟืนตัดฟืนก็ไปได้
อืม เสียไหมมี
ตักน้ำก็ไปได้
มีข้อเสียไหม
มีข้อเสียไหมครับ
เสียแต่กินเหล้า
โอ้
อืม
ย
เสีย
กินทุกวันเลยนะ
เสียนี่นะเอ้า มันก็กินทุกวัน
โอ้ตายตายเออ
หนาพรรษานี่จะหยุดสามเดือน
โอ
พอ้ออกพรรษาแล้วก็กินเอื่อยไป
ไม่ยังไงผมจะบอกพระให้บอกภาษาสักสิบสองเดือนเลยนะไม่ต้องกิน
เอาไม่ได้ เอาอย่างนั้นดีเลยมันก็กำได้อยู่แต่ว่าทำไมมันยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกเองครับ เดี๋ยวไอ้ลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวยัง
อ๋อโตโหโตโตจะแล้วเป็นสาวสองสาวแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวหลานก็บอกเองนะ
เนาะ
ครับ เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ เดี๋ยวโอเคครับ วันนี้ก็มาทักทายคุณยายแชล่ม จงจิตร์กลางบ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุสักร้อยสองร้อยปีเด้อ
โอ้ยหายถึงเลย
โอเคครับสวัสดีครับยายสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีจ้าลูก